เชิญครับพี่น้องเชิญเชิญมาเบิ่งคลิปนี้ครับสิพาพี่น้องไปเลาะสิพาพี่น้องไปเบิ่งดอกซากุระทั่วทีปทั่วแดนครับมีกันอยู่ทั่วเมืองครับว่ามันสิงามส่ำใดนั่นสิพาพี่น้องไปเบิ่งกันเดี๋ยวนี้ครับพี่น้องมาเลย
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ ก็พอกับผมอีกแล้วนะครับหนึ่งคลิป ทองคำ Channel ครับเหมือนเดิมนะครับเป็นคลิป ที่แบบว่า ถ่ายทอด วิวบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติของเกาหลีใต้ครับก็ นำเสนอให้พี่น้องได้ชมกันอีก ในรูปแบบของ เทศกาลดอกซากุระนะครับ ตอนนี้จะพาไปดู ถนนสายแห่งซากุระนะครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนเราต้องเดินไป ครับพี่น้องครับไกลเติบ อยู่ไกลครับ เราเดินทางมาถึง หน้าโรงแรม Hidden Hotel นะครับก็ทางที่จะเดินไป ชมดอกซากุระครับวันนี้ผมก็เตรียมกล้องมา ทั้งกล้องใหญ่กล้องเล็ก เพื่อที่จะไปทำสารคดีเกี่ยวกับดอก ซากุระกันนะครับ เอ๊ะอยู่ไหนเนาะอยู่ไกลแค่ไหนเนาะดอกซากุระเนี่ย ไปไปเรื่อยๆ เราเดินผ่านมาตรงนี้ก็เจอ แปลงปลูกผักครับสงสัยจะเตรียม ปลูกกระเทียมเนาะ ทำเป็นแปลง ก็จะให้เบิ่งบรรยากาศ บ้านในชนบท ของเมืองเกาหลีนำเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ ให้พี่น้องได้เบิ่ง ความสวยความงามของดอกซากุระครับ ครับ บ้านเพิ่นก็ร่มรื่นดีครับ ในสไตล์ของ คนเกาหลีครับ อันนี้ก็บ้านคนมีเงินแน่นะครับเนาะ เพิ่นก็ให้เบิ่งครับ อยู่กันแบบสบายๆครับ ตัวนี้ก็ตึก ออฟฟิศเพิ่นครับ สำหรับคนเฮ็ดเกษตร สิอยู่ลักษณะนี้นะฮะ คนเฮ็ดเกษตร ย่างออกมานอกเมือง ตามชนบทจังสิเห็นกะอากาศดีแน่นะครับเนาะ โอ้ย อากาศดี ครับ อากาศดีหลาย ตอนนี้ดอกไม้กำลังสิร่วงโรยแล้วครับพี่น้องครับ เนื่องจากว่ามันก็บานมาได้เป็นอาทิตย์แล้วเนาะ บานมาได้เป็นอาทิตย์แล้ว ก็ตอนนี้กำลังสิร่วงโรยครับ ร่วงลงมาทีละใบสองใบ เดี๋ยวก็เบิดครับ พอสิเข้าสู่เดือนเมษาแล้ว มื้อนี้ก็วันที่ 29 30 แล้วเนาะ สิเบิดเดือนมีนาแล้ว ครับ ก็สิดอกซากุระก็สิบานมาให้เบิ่งได้แค่อาทิตย์เดียว จากนั้นก็บ่มีให้เบิ่งแล้ว ต้องรอไปอีกปีหน้า รอไปอีกปีหน้าพู้นแหล้วจั่งสิได้เบิ่ง สำหรับผมก็เบิ่งซากุระมานี่ 6-7 ปีแล้วครับ คิดฮอดบ้าน ว่าสิเมือบ้านก็ยังเมือบ่ทันได้ โรคระบาดโควิด-19 จะมันเบื่อมันหลาย จักแม่นประเทศใดเป็นผู้เฮ็ด เชื้อโรค เชื้อไวรัส หาเหยาะหาทางไส้ทางพุงมานี่ หาตำต้มตับต้มปอด <laughs> หาเอิ้นหากินปอด หากินปอดวะนี่วะติ ถืกแล้วล่ะ อันโรคโควิด-19 เขาว่า หรือบอกเป็นภาษาอีสานว่า หากินปอด <laughs> อันเดียวกันเลยครับโควิด-19 ครับพี่น้องครับ เดินทางมาไกลมากประมาณ 2-3 กิโลแหละพี่น้อง แต่ว่าก็ยังบ่ฮอดครับ มันไกล ผมว่าจะสงสัยจะไปบ่ฮอดจุดใหญ่ซะแล้วนะครับ คงจะต้องเดินกลับ เดินกลับซะแล้ว พี่น้องยังอยู่ในช่วงที่ตามผมมาเขต เขตก็เรียกว่าเขตเกษตรของพี่น้องอยู่อันชนบท เขตย่านพุ่ง นะครับ เพื่อออกมา สำรวจ survey ชมดอก พ็อดกดหรือว่าดอกซากุระ ตามที่เราเรียกกันนะครับ วันนี้ก็มาเจอดอกซากุระเยอะมาก เฮ้ยเจริญเป็นหลายคักเด้อดอกไม้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ผมไปบ่ฮอดได้นี่ ก็จะเหมาแท็กซี่ไปบ่ <laughs> ย่านเดี๋ยวเหมาแท็กซี่อยู่ครับ มันไกล อ๋อบ่ว่ากัน หาหม่องเพิ่นจัดงาน หาจุดที่เขาเคยจัดงานดอกซากุระ แต่เราก็ยังไม่เจอเนาะ ก็เลย ช่วงระหว่างทางก็มีแต่ต้นซากุระทั้งนั้นนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับวันนี้อากาศดีมาก แดดออก มากระทบกับดอก กับ ดอกสีม่วงอ่อนๆเฮ้ย สีชมพูอ่อนๆมันก็จะงาม ประมาณนี้แหละครับ จะสวยงามประมาณนี้เนาะ โอเค ก็จะได้ภาพประมาณนี้ งาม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  งาม ยัง5 กิโล5 กิโลครับพี่น้อง ครับกันเลย อัน บริเวณที่ดอกซากุระ มีสองขอบข้างทาง ก็มีซ้ำนี่นะครับ ก็บัดนี้ก็สิย่างกลับครับพี่น้องครับย่างกลับ บัดนี้ก็สิให้พี่น้องเบิ่ง ดอกซากุระไปนำทางเนาะ ว่าสิงามบ่ นะครับผม ดอกซากุระแล้วก็ท้องฟ้าครับมันเป็น วิวที่สวยงามมากนะผมว่าเนี่ย หาเบิ่งยากอยู่พี่น้อง <laughs> เอา วันนี้ก็ สนุกสนานกับการชมดอกซากุระ กับคลิปของทองคำ Channel นะครับ ก็ขอฝาก ขอฝาก ช่องทองคำ Channel ไว้ อีกหนึ่งช่องก็แล้วกันเนาะวันนี้ก็จัดให้ เป็นคลิป ดอกซากุระให้พี่น้องได้ชมกัน ก็มันหามุมยากเนาะ เนื่องจากว่า รถก็วิ่งไปวิ่งมาครับ รถก็แล่นไปแล่นมาครับพี่น้องจักสิถ่ายแนวใดล่ะ เอ้ย ย่างมาหา6 กิโลนี่ครับ มีแต่ต้นดอกซากุระให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อ สิว่าบ่บอกครับ ทั้งหลังกันมีทั้งหน้าก็มี ซ่าเลยครับ รถก็มาบ่ขาดสายครับ จักสิว่าจังไดแหละเด้อ รถก็มาบ่ขาดสายครับอยู่ในรถ เพิ่นก็ถ่ายดอกไม้คือกันครับ <laughs> บ่แม่นแต่ผมถ่ายเด้อในรถเพิ่นก็ถ่ายครับ เพิ่นก็ถ่ายบ่หยุดหย่อนคือกัน คุณครับงาม เป็นสาย ไปนำข้างทาง ความยาวก็สิประมาณ 2-3 กิโลอยู่ครับระยะช่วงเพิ่นปลูกดอกไม้ ปลูกต้นซากุระ ครับผม โอ้ยคิดฮอดบ้านเด้พี่น้องเอ้ย แต่บ้านเฮาก็สิ เดือดร้อนแน่เนาะช่วงนี้ บ่มีงานมีการเฮ็ด สึกช่วงโรคระบาดครับรัฐบาลเพิ่นก็ รณรงค์บ่ให้พี่น้องออกจากบ้านเพื่อป้องกัน การแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด -19 ช่วงนี้ก็แต่เว้าแต่อันเรื่องเชื้อโรคครับ เว้าเรื่องอื่นบ่ได้ มันกำลังเป็นประเด็นร้อนอยู่ เพราะฉะนั้นก็ต้องพูดเรื่องนี้ ผมก็ถ่ายคลิปก็ถ่ายผู้เดียวครับพี่น้องครับถ่ายผู้เดียว เฮ็ดคลิปเฮ็ดผู้เดียว บ่มีมุกตลกกอกฮาเพิ่นคือเพิ่นครับ เนื่องจากว่าบ่มีทีมงาน ครับวันหยุดก็จังได้มาเฮ็ดคลิป ถ่ายดอกมงดอกไม้ให้เพิ่นได้เบิ่งได้ชมครับพี่น้องที่เป็น ติดตามเพจ ติดตามช่องของทองคำ Channel ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องครับ สงสัยสิสุดแล้วครับวันนี้สุดแล้ว สุดหม่องถ่ายแล้ว เดี๋ยวหาดอกไม้มา ถ่ายเพื่อเป็นความรู้หน่อยนะ นี่ครับพี่น้องครับอ่ะ เด้อนะครับ นี่ดอกไม้ดอกซากุระครับพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันใกล้ๆครับพี่น้อง มาเลย เดินทางกลับบ้านทีนี้ ฮะ ยัง สำหรับ การถ่ายดอกไม้ซากุระก็ได้ ดำเนินมาจนโอ้หลายเขตหลายที่นะครับ ก็ จะฝากไปกด Subscribe ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมาจบที่ หน้าบ้านของตัวเองนะฮะ ฝากพี่น้องดูแล้วก็ช่วย กด Subscribe ด้วยกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้ตรงนี้ ก็อวยชัยให้พี่น้องจง โชคดีแล้วก็ปลอดภัยจาก เชื้อโควิด -19 นะครับ เก็บกักตัวให้ไม่ต้องไปไหนครับช่วงนี้ บ่มีเงินใส่ก็ทนเอาในจักหน่อยนะครับเนาะ ขอให้โรคระบาดผ่านไปเฮาก็จะออกมาเดิน เริ่มต้นสู้ชีวิตกันใหม่ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ